Roblox ตึงๆ
ไว้
เกม Roblox
ดูด้วยนะครับ
Roblox โอ้เสพติด Roblox เล่นใน map ที่เคยเล่นหรือจะเล่นใน map ที่ไม่เคยจะเล่น ถ้า map นี้น่าสนใจก็ลองดู จริงๆมันเคยมีภาคหนึ่งนะ จำได้ว่าเคยเล่นภาคหนึ่งเมื่อ2 ปีที่แล้ว แล้วหลังจากนั้นมันเล่นเย็นตี 3อะตี 3ตี 4อะ แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย เนื่องจากว่ามันน่าเบื่อ อันนี้ไม่ใช่ กินลูกปืนไง ยาฟู กนกมาไงครับพี่ พี่ใจเย็นเราพวกเดียวกันเอา ไม่น่าสนใจไม่น่าสนใจ
ลูกโทษลูกนี้เราจะพลาดไม่ได้ ถ้าเรารับลูกนี้ได้ทีมเราจะเป็นแชมป์ ที่มุมบนซ้ายนั่นแหละมันรับไม่ได้แน่
อาชีวะ
มองมาที่มุมบนซ้ายมันจะต้องยิงมาตรงนั้นแน่ๆ
เคยเล่นรู้สึกเหมือนจะไม่ใช่แบบเนี้ย อ๋อไอเกมนั้นมันโดนลบไปแล้ว มันโดนลบไปแล้วนี่หว่า มันเหลือแต่แอนเนี้ย ใช่จำได้มันเหลือแต่อันเนี้ย
เจ้านั่นมันมองไปที่ล่างขวา
มิสเตอร์พี
ตรงนั้น
บีดบดบดบปิดปิด
รู้แน่ๆว่าเรารู้
อย่าเพิ่งเสียเวลา รีบหา map เล่น
ต้องส่งสายตา
เอา map นี้ดีกว่า สนุกมาก
ไงงงนี่มัน
เลื่อนผ่านบูล็อก
เราต้องทำเป็นว่า
การฝึกอบรมป่า เป็น map ที่ดูสนุก โอ้1 นาทีแล้ว2 นาทีแล้ว มันอัดได้แค่ไม่กี่นาที มันอัดได้แค่มันประมาณ13 นาทีอะ 13 12นี่แหละ ต้องมันลงคลิปไม่ได้ไม่งั้นมันต้องได้ มันต้องใช้ the money ในการแก้ปัญหา money มีไหมใครมีส่งมาให้หน่อย money วันนี้ภารกิจของเราคือเก็บ400,000ภาคหนึ่งยังไม่จบต้องภาคสองต่อเลยบอกแล้วว่า400,000ต้องเข้า เพราะฉะนั้นเราควรจะเพิ่มความเร็ว โอ้ โอ้ โอ้ย1 นาที โอ้ย อยากชิงเช่นชัยเป็นที่หนึ่ง แบบเขามั่งแต่คงจะเป็นแค่ที่สามแหละ ใช่น่าจะที่สามแล้วมั้ง เปิดมาก็1 ล้านนั้นน่าจะที่สามได้ หรือไม่งั้นก็ไม่น่าจะถึงที่3ประมาณถ้าเปิดเอาจริงๆในที่3เป็นได้แน่นอน เพราะเราเริ่มแรกมาประมาณ1นาที30เราก็ไปถึง100แล้วนะถ้าจำได้ เก็บ500,000ไม่น่าสำเร็จในเวลานี้ งั้นเราเปลี่ยนแมปกันดีกว่า อยากเล่นแบบเชียงควงข้างชีเชียงชางยีโช ชื่อเชียงชางชิ
ไล่นักแข่งออกจาก
เล่นแมปซุก
ใครๆก็รู้
เมื่อวานมันจะเล่นแมปบางอย่างไปสลักแต่ฟ้า
เด็กป.2
โก ชุด
พูดเป็นสัญญา
วิวัฒนาการ
ดูแลนักเตะ
วาดเร็ว
มันมีเหรอวะ
วาดเร็วบอกเลยเอ้ยเอาวาดเร็วดีกว่าแล้วน่าจะมีฝีมือในการเล่นนิดหน่อย แต่ภาคแรก
ยอดพฤติกรรมที่น่าชื่นชมระหว่างการแข่งขัน มึงโม้กูปะเนี่ยมันมีจริงๆถ้าไม่มีกูไม่ถีบหน้ามึงไฟ ไม่ต้องไปเก่ง อ๋อ มันใช่เหรอวะ
เข้าเลย ปลา ง่ายๆ
ไม่มี ความฝันของฉัน เกม
ปึ๊บนี่ปลาฉลาม อ่ะ มา โอ้ยนี่ภาพฉันเลย5คะแนน5คะแนนภาพปลาที่สวยงามที่สุด ไม่มีใครสวยงามไปกว่าเราแล้วนี่คือภาพปลาที่สวยงามที่สุดภาพปลาที่สวยงามที่สุดในโลกเลย ไม่มีใครสวยเท่าเธอแล้ว เราโยลิเชต ภาพปลาที่สวยนะ เอ้า ยังไม่ทันได้โหวตเลยกำลังคิดคะแนนอยู่กะจะให้4มีปลาหรือหนอน คะแนนคะแนนของเขาเยอะ ของกูดีกว่าของกูไม่ได้ให้คะแนน ปลาตัวเหี้ยอะไรวะนั่น อยู่กับปลานั่นแหละ ปลาตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย อู้ปลาสวยปลาสวยจากการลงสีและการวาดภาพ ถ้าลงสีตรงนี้น่าจะให้ สี ฉันเองฉันคือผู้ชนะ เราเองเราเป็นผู้ข่วงข้อง เลยาบ้าเล่น เลยาบอกกูผิดอ่ะ ลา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 หน่อ น้อย อีพวกสเมอร์ บุฟฟอนมาแล้วจ้า นี่ครับใครบอกบุฟฟอนสุดยอดโก้ นี่โคตรฮาโคตรฮาเลย ตลกดี ปึ๊บ นี่ฮ่าฮ่าฮ่า ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่า เป็นการที่กำลังคุณกำลังต่อยกัน นี่อันนี้ มันไม่ใช่ ฮัมมี่น้อยนะครับมันไม่ใช่ฮัมมี่น้อยแต่มันคือเข็มขัดและผู้ชายทั้งหมดนี้กำลังถอดเข็มขัดเพื่อที่จะเอาเข็มขัดมาสู้กันนั่นเอง จะบ้าเหรอ มันไม่มีใครทำอะไรแบบนั้นหรอก โอ้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราจะมีเวลาแค่1 นาทีในการวาดรูปและจะวาดให้ดูแบบสวยงามทุกคนคงไม่รู้สิว่าผมเป็นคนที่วาดรูปสวยแต่แค่วาดไม่อยากวาดให้ดู ผมจะลงดีเทลให้ดูเลย นี่อันนี้คือวาดหน้าตาของเอเลี่ยนนะครับ ปึ๊บจุดที่ลูกตาเอเลี่ยนเป็นคนตลกนะครับ ไม่ใช่กบเลี่ยนหลามนะครับคนละเลี่ยนกันนะครับ เย้ ดูสวยๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกำลังถือมีดอยู่ แม่ มันคอยซิดหยอคนอยู่แม่ มันจะฆ่าคนนะแม่ แม่ เดี๋ยวมาดูกันผมตอบครั้งนี้เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อ EP 2กัน เดี๋ยวจะรีบทำ EP 2ให้ไวที่สุดลงวันเนี้ยแหละแต่ไม่รู้ว่าจะขี้เกียจลงหรือจะลง4 ทุ่มซะดี เผลอๆลงเที่ยงคืนเลยก็ได้ ถ้าขี้เกียจมากแต่ถ้าตั้งใจทำคลิปก็ประมาณ3 ทุ่มน่าจะได้ลง เดี๋ยวจะได้กลับห้องแล้วเนี่ย ตอนนี้นอนเล่นอยู่ห้องพ่อที่ทะเลาะกันแล้วก็พ่อก็หนีไปอยู่สมุทรปราการ ประมาณว่าเดี๋ยวต้องเป็นกลับไปนอนห้องปู่ ปึ๊บพอนอนห้องปู่ทีเนี้ย เป็นภาพตลกที่ เหี้ย แม่ <laughs> เหี้ยอะไรวะ แล้วก็ตลกจริงเหี้ย โอเค อยากจะบอกความฝันอยากเป็นนักบอล ทีมชาติบราซิล ตลกดีก็ตลกอยู่แล้วเอา3 ดาว3 ดาวสวยอยู่สวยอยู่ สวยมากสวยมาก มีสูตรโกงนะคือคุณต้องคอคุยกับเพื่อนอะ แล้วคุณอะก็ต้องแบบดิวกับเพื่อนว่าเดี๋ยวจะให้เพื่อน5 คะแนนแล้วก็ให้เพื่อนเรา5 คะแนนอุ้ยน่ารัก ลืมมาไม่เห็นนะโทษทุกคนคือต้องดิวกับเพื่อนว่าเอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยให้5 ดาว5 ดาว คือต้องดิวกับเพื่อนบอกเพื่อน ต้องคุยกับเพื่อนบอกให้เพื่อนให้เรา5 คะแนนแล้วก็ให้เพื่อน5 คะแนนส่วนที่เหลือคนอื่นก็ไม่ต้องให้ เคยทำแบบนี้กับปาร์ตี้แล้วโอ้โหไม่ติดอันดับอีกแล้ว เราจะได้ประมาณ4 คะแนนนะ4 คะแนน5 คะแนนเนี่ย โอ้ได้6โอเค ถ้าเราให้คนเนี้ย ให้ตัวอันดับ2เนี่ยหรือไม่ก็ให้อันดับ3ถ้าเราให้อันดับ3เราไม่ได้ให้แต่ถ้าเราให้อันดับ แต่ถ้าเราไม่ให้อันดับ2คือเกมมันจะพลิกเลยเว้ย เชื่อดิ อันดับ ต่อไปเราจะไปเล่นคริสตัลพาเลซ ผมย่อส่วนได้กำลังสนุกเลย วิ ตุ ต่างโลก โลกต่างโลก แนวตั้งที่ดีที่สุด อ่ะเนี่ยคือคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจนะแนวตั้งที่ดีที่สุดที่เรากำลังวาดแต่คนในเกมไม่น่าจะเข้าใจแต่ถ้าเรา จากความเป็นจริงนะตอนนี้มันเกิดแผ่นดินไหวใช่ปะ คืออันนี้คือแนวตั้งที่ดีที่สุดละ มันเกิดแผ่นดินไหวขึ้น และอันเนี้ย คือแผ่นดินไหว ใช่ไหมอะไรสองอันนี้คือแนวตั้งที่ดีที่สุดเพราะมันไม่ล้มมันไม่ถล่ม แต่ว่าอันเนี้ย เดี๋ยวปุ๊บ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  อ่ะ ง่ายๆนะตั้งที่ดีสุดก็แค่นี้แหละ อ่ะบอกเลยว่าคนมาเทพมันมีสมองกระเหียบ เรามาดูกันดีกว่ามันมีอะไรให้มึง สวัสดีครับพ่อค้าสัตว์เลี้ยงคืออะไร อุ้ยลิง100หมาหนึ่ง ดูซิไหนดูซิ ก็มีอะไรมั่งอุ้ย เขว มังกรเหรอ เอ๊เหมือนอยากจะได้บางอย่าง รู้สึกเหมือนอยากจะได้ คอกี้เหรอ น่ารักอ่ะ เดี๋ยวมันจะหมดเวลายังเนี่ย โอ้หมดเวลาแล้วอ่ะ